ใช่แล้วครับ สามารถจอดรถกระบะไซส์ เอ็กซ์ แอล ได้เลยนะครับสำหรับโครงการ Story Bangna Suvarnabhumi ของเราที่เห็นเลยครับ สามารถเข้าจอดได้แบบนี้เลย สวัสดีครับ ผมกิตกฤษดาทองฉ่ำนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ผมยืนอยู่ที่โครงการ Story Bangna Suvarnabhumi นะครับ เป็นโครงการทาวน์โฮมโมเดิร์นคลาสสิกครับหนึ่งเดียวในย่านกิ่งแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูภายในบ้านของเรานะครับ ว่ามีความสวยงามโดดเด่นยังไงนะครับ เข้าไปชมกันในบ้านเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ในส่วนของห้อง Living Room นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าหน้าของเรากว้าง ห้าเมตรยี่สิบ นะครับ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันนะครับ ตัว Living Room นะครับ เราจะเชื่อมต่อกับตัว Dinner Room นะครับ ตัวนี้เราตั้งใจที่จะเชื่อมความผสมผสานให้คนในบ้านนะครับ ได้มีกิจกรรมใช้ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังบ้านนะครับ ที่คุณลูกค้านะครับ หรือคุณผู้ชมนะครับ สามารถที่จะต่อเติมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวทาวน์โฮมนะครับ ในราคาเพียง สอง ล้านกว่าบาทที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราจะเว้นไว้ให้ สอง เมตรครับ คุณสามารถทำตัวนี้นะครับ เป็นที่นั่งเล่น ตัวด้านหน้าคุณเอาไว้รับแขก ด้านหลังคุณก็สามารถมีพื้นที่ private สำหรับครอบครัวในการดูทีวี ดูภาพยนตร์กันอย่างมีความสุข ในส่วนของด้านหลังนะครับ ในระยะ สอง เมตรตัวนี้นะครับ คุณสามารถมาทำครัวไทยที่เป็นครัวหนักๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะต้มผัดแกงทอดนะครับ ฟังก์ชันทาวน์โฮมนี้ต้องบอกว่าของเราค่อนข้างที่จะครบนะครับ ก็คือเราแบ่งฟังก์ชันเป็น สอง นอนนะครับ สอง น้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์นะครับ ทาวน์โฮมที่นี่นะครับ เรามีเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ยูนิตเท่านั้น ต้องบอกว่ามีความ private แล้วก็มีความส่วนตัวมากๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่ามีฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างไรนะครับ ก็ด้านล่างเราจะมี หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ใช้งานโดยการเข้าใช้นะครับอย่างเดียวนะครับ ถ้าอาบน้ำก็จะเป็นด้านบนนะครับ ที่เราทำไว้ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนนะครับ พื้นบันไดก็จะเป็นพื้นสวยงามแบบนี้เลย เป็นไม้ขัดสีนะครับ มีราวบันไดกันตกไว้ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ safety นะครับ เน้นการอยู่อาศัยแบบปลอดภัยนะครับ ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของการของเราก็เน้นการอยู่แบบปลอดภัยด้วยนะครับ ห้องนอนของเราต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่มากนะครับ สามารถวางเตียง king size ได้เลยนะครับ หก ฟุตก็วางได้นะครับ ตัวนี้เรามีหน้าต่างบานใหญ่มากนะครับสำหรับเปิดรับแสงรับลม ตัวจุดเด่นของ Master Bedroom ครับ ต้องบอกว่าเรามี Walk-in Closet ให้ลูกค้านะครับ ทุกหลังเลยตัวนี้ นะครับ สามารถทำเป็นห้องแต่งตัวได้นะครับ ห้องนี้ค่อนข้างครบนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัวตัวนี้เราก็จะมี walk-in closet ให้นะครับถัดไปนะครับข้างบนเราจะมีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องอาบน้ำนะครับสำหรับสองห้องนอนด้านบนนะครับห้องน้ำของเราก็เป็นกระเบื้องลายคลาสสิกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้กิจสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเข้ามาแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่มีความอึดอัดเลยแล้วก็ สามารถที่จะทำกิจกรรมในห้องน้ำได้อย่างมีความสุขสะดวกสบายนะครับเนี่ยครับเพราะว่าบางที่ห้องน้ำค่อนข้างเตี้ยนะครับตรงนี้ค่อนข้างสูงครับสองเมตรเจ็ดสิบเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปที่ห้องนอนที่สองกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าบ้านมาตรฐานของเรานะครับเราทำเป็นสองห้องด้านหลังตัวนี้คุณผู้ชมสามารถกั้นได้เพราะว่าตัว standard ของเราอะครับตัวนี้จะมีตัวกั้นให้เป็นผนังเบาคุณสามารถทุบเจาะได้เลยนะครับดูภายในบ้านแล้วว่าสวยงามลงตัวแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการครับที่ว่าให้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ใส่ใจ ลูกบ้านทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนกลางนะครับรับรองว่าพิเศษสุดๆเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ส่วนกลางของโครงการแล้วนะครับที่ผมบอกว่าพิเศษจริงๆครับนอกจากโครงการของเราจะเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกด้วยคอนเซปต์การออกแบบเนเวอร์แลนด์นะครับเขาเน้นให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีนะครับเรามีแปลงพืชผักสวนครัวนะครับ นอกจากสวนสุขภาพของเราแล้วนะครับเรายังมีสนามบาสนะครับแล้วก็ตัวลู่วิ่งกลางแจ้งนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิตเนสสโมสรสระว่ายน้ำให้ลูกค้าได้ใช้อย่างครบครันนะครับต้องบอกว่าแนวหลักของการออกแบบของเรานะครับก็จะเป็น Blue Zone นะครับรวมถึงนะครับสนามเด็กเล่นนะครับ ให้เด็กเล่นแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยนอกจากจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วความปลอดภัยก็เป็นหลักในการอยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้น Real Estate เน้นหลักในเรื่องของให้คุณมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็นับว่าเป็นส่วนกลางที่สวยที่สุดในย่านกิ่งแก้วก็ว่าได้ในโครงการทำเลทาวน์โฮมคุณภาพในราคาเพียงสองล้านกว่าบาทสวยมากนะครับผมบอกนี่อาคารสโมสรของเรา ครับและช่วงนี้นะครับด้วยความห่วงใยนะครับของบริษัท Real Estate นะครับคุณลูกค้าสามารถลงทะเบียนนะครับแบบ Revisit Private ได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับลูกค้าก็โทรมานัดวันเวลานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการระบาดของโรคในตอนนี้ด้วยนะครับกิจและเจ้าหน้าที่ของโครงการนะครับคอยให้บริการและดูแลแล้วเราพบกันนะครับโครงการ Story Bangna Suvarnabhumi ครับ